เอ่อคุณ Khaojao ครับ เอ่ออ่านว่าอะไรเขาถามนะครับ
ครับผม
เห็นเห็นที่คุณบอยถามไหมครับ L E O P A R D อ่านว่าอะไรคุณบอยถามครับ ห้าม Google ว่าสั้นเนี่ย
L Leopard ครับ Leopard
เออถูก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 
เออ
Leopard หนึ่งเอ้า Leopard ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่เหรอครับ?
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ทุกคน Leopard ใช่ไหม?
<laughs> ถูกแนวถูกแนว
ไม่ใช่ Leopard เหรอ?
Leopard Leopard
เอ๊ย อ๋อ <laughs>
เฮ้ย เมื่อกี้สัญญาณขาดหาย สัญญาณขาดหาย มันอ่านว่าอะไรนะครับเน็ตกระตุก
โอ๊ย
เน็ตกระตุก
โอ้
เน็ตกระตุก
โอ้ ของคุณบอยเหรอ อ๋อ Leopard ครับ เอ๊ย Leopard ครับ <laughs>
Take สองไหมครับคุณ Khaojao take สองไหมครับ
ขออีก take หนึ่งครับ ขออีก take หนึ่ง
โอเค เอ้ย เมื่อกี้สัญญาณขาดหาย สัญญาณขาดหาย อีกรอบ อีกรอบ อีกรอบครับ คุณ คุณ
โอ้โฮ
คุณ Khaojao อ่านว่าอะไรนะครับเมื่อกี้
อ๋อ คำนี้เหรอครับ Leo Pard ครับ Leopard Leopard ครับ
โอ้ ย
เออ
อ่านถูกนี่
<chuckles>
เอ่อ ผิดครับ มันอ่านว่า เลเลพาดไปหามาจากพจนานุกรมไม่ผิดมั้ง เอามันอ่านว่าเลพาดเหรอครับ เอ้า
เล
ก็ ก็มันมีตัวโอด้วยนี่ครับ
โอ้ ใช่ครับ มันมีตัว โอ ด้วยนี่ครับ
เอาเหรอ โอ้ยโทรุก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย
เออ โอ้โฮ
เออ ใช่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  มีคนอ่านบอกว่าเลพาดอะไรเงี้ยครับ
Leopard <laughs>
เอาเอาใหม่เอาใหม่คุณ Khaojao คุณ Khaojao เลพาด
Leopard Leopard <laughs>
ไอ้ถือว่าถือว่าถือว่าถูกใช่ไหมถือถือว่าถูกเนาะถือว่าถูก
เฮ้ยถูกถูกครับสำ
เออ
สำเนียงส่งตรงจาก England เลยนะครับเนี่ย
เออ อิงแมนแล้ว
เออ <laughs>
ใช่ครับสำเนียง British ของจริงเลยครับวันนี้
เออ <chuckles>